เรื่องที่จะเอาเงินลูกลูกให้เงินพ่อแม่นะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ แอดย่านะคะ ดีใจที่เห็นทั้งแม่ไอซ์แล้วก็ค่ะ อะไรนะเรื่อง ครอบครัวต้องปล่อยเขาค่ะ ส่วนเขาค่ะน้อง ไม่จริงไหมคะแอดย่าใช่ค่ะ จริงๆใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยสามารถคิดต่างได้แต่สำหรับแอดย่าย่าไม่คิดอย่างนั้นนะคะเพราะย่าเป็นแม่ แอดย่าเป็นคุณแม่นะคะ ต่อให้นะคะพ่อแม่นะคะก็เหมือนหมาขนคำไงใครเคยฟังนะคะนิทานนะคะ เขาเรียกว่านาง12นะคะ ที่แม่เป็นหมาเข้าไปหาแต่นาง12รับอะ นอกนั้นนะคะก็คือนะคะคนเรา เขาคือพ่อคือแม่สำหรับแอดย่านะถ้าใครเห็นต่างแอดย่าก็ขอโทษนะแต่แอดย่าไม่เห็นด้วยนะคะ ถามว่า มันน่ะต่อให้เราลอยล้นฟ้านะคะแต่เราขาดพ่อขาดแม่และเราไม่ดูแลพ่อแม่นะคะ ทั้งที่พ่อแม่มีชีวิตอ่ะวันนี้แอดย่าพูดเลยว่าวันนี้ทำไมแอดย่าขึ้นหัวข้อความสุขของลูกเต็มเปี่ยมนะคะ ลูกมีแม่แล้วก็มีพ่อที่คอยอยู่ข้างกายเขาไม่ได้หนีไปไหนนะที่บอกว่าตอนลำบากทำไมไม่เห็นเขาไม่ได้ทิ้งกันเพียงแต่เขาไม่เปิดเผยตัวเท่านั้นเองนะคะมันไม่ถึงเวลานะคะแต่วันนี้มันพร้อมแล้วอย่างเงี้ยก็เหมือนคุณนิวเคยพูดนะจะเอาพ่อแม่มานั่งออกรายการค่ะ สุปรียามหาลาภ EP 3หรือตอนไหนไม่รู้นะคะ แต่อัญญาเคยเจอค่ะจริงๆนะคะ คนทุกคนทิ้งพ่อแม่ไม่ได้หรอกค่ะมันต้องแยกแยะเรื่องบางเรื่องใช่ค่ะพี่ลงใช่ แต่ถ้าน้องทิ้งพ่อทิ้งแม่นะคะ คนที่ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไม่มีวันเจริญนะคะจริงๆเราเห็นใช่ไหมเหมือนแอดย่าติดตามเรื่องหมอพบสุขตันสุหะ ค่ะ คุณหมอพบสุขตันสุหะนะคะพ่อเป็นคนเล่ร่อนสสตกยากไปอาศัยบ้านหมอปลาอยู่เพื่อนเอาไปฝาก ตั้ง5 ปีแล้วนะแต่คุณกันนะคะขอบคุณคุณกันนะคะที่ไปเจอนะคะใช่ค่ะคุณอิริยทรัพย์ชีวิตครอบครัวบางครั้งก็ มีความจำเป็นต้อง บางอย่างที่ ยากจะ ให้คนอื่นเข้าใจได้ใช่ค่ะจริงๆเห็นไหมบางคนอ่ะพ่อมีเงินมีทองอ่ะมันมีหลายข่าวนะพ่อมีเงินมีทองมีสมบัติแต่ลูกเป็นอะไรนะเป็นทำงานเกี่ยวกับปศุสัตว์อ่ะเป็นหมอนะ แต่ไม่ดูพ่อแม่พ่อ ที่มีคนข้างบ้านเป็นตำรวจช่วยอ่ะเอาข้าวอะไรให้อ่ะนักข่าวไปถามนะคะคุณลุงอ่ะ ว่าแบบ เขาคุณลุงอ่ะพ่อลูกไม่ได้รักพ่อบอกว่าไม่มีเวลาดูแลพ่ออ่ะ แต่พ่ออ่ะยังไม่ยอมขายสมบัติอ่ะเพื่อให้ลูกอ่ะลองคิดดูอ่ะเปรียบเทียบกับคุณหมอพบสุขตันสุหะเชียงรายของแอดย่าขอเอ่ยนามนะคะยังมีคลิปของแอดย่านะคะ พอคุณกันประกาศหาพ่อคุณหมออ่ะ พ่อเป็นคนตกยากไปหมอปลาเลี้ยงแล้วก็เป็นแบบอัลไซเมอร์อะค่ะ แต่คุณหมอยอมรับอะว่าเป็นพ่ออะ เห็นไหมทั้งที่ไปใหม่ๆอะพ่อไม่ยอมให้ลูกเข้าใกล้อะจับตัวยังไม่ได้อะลองคิดดูสิคะวันนี้คุณหมอไม่กี่วันนี้คุณหมอพาคุณแม่นะคะไปเยี่ยมคุณพ่ออะเห็นไหมและทุกคนบอกว่าทำไมแม่มาเลี้ยงหมอก็ต้องทำงานหมอเปิดคลินิกแล้วก็หมอทำงานเป็นหมอประจำนะคะเป็นอาจารย์หมออีกต่างหากนะคะ ที่มาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ของแอดย่าลองคิดดูสิคะแต่หมอไม่ทิ้งพ่อ ทั้งที่พ่อเป็นคนตกยากของอ่ะได้ของจากเมียยกให้ลูกอ่ะลูกที่ ทิ้งคุณหมอนะทิ้งคุณหมอแต่5 ปีอ่ะ ไปอยู่กับเมียใหม่อ่ะ แล้วก็ลูกเมียใหม่ได้สมบัติของพ่อแล้วอ่ะไม่ดูแลลองคิดดูสิเป็นอดีตสสอุดรธานีอ่ะ แล้วก็แม่ต้อยนะก็เลี้ยงแม่อายุ90 กว่าที่แบบยังติดเตียงอย่างเงี้ยทุกคนนะคะจริงๆวันนี้แอดย่าไม่เห็นด้วยนะคะใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณอริยทรัพย์นะคะทุกท่านนะคะไม่มีใครเข้าใจแต่แอดย่าเห็นลูกมีความสุขลูกพูดเสมอใช่ไหมว่าพ่อแม่ไม่ได้บกพร่อง ไม่บกพร่องหน้าที่นะคะ ทั้งแม่ไอซ์แล้วก็พ่อก๊อฟนะคะเพียงแต่เขาไปมีครอบครัวใหม่ ทุกคนก็คิดมากแหละแอดย่าเข้าใจนะคะกลัวมาเอาเงินกลัวอะไรหลายอย่างนะจริงๆแล้วนะคะเราเห็นลูกมีความสุขเรามีความสุข จริงๆแล้วก็ญาติพี่น้องไม่ได้ว่านะญาตินี้ก็ไม่ว่าลุงป้าก็ไม่ว่าเห็นไหมแม่ไอซ์ยังนั่งรถไปกับลุงจ่ากับแม่ฝนกับนะคะ ที่ได้รูปมานะคะจริงๆเขาไม่ได้ทิ้งกันนะคะเพียงแต่เขาไปมีครอบครัวใหม่ปัญหาของแต่ละคนมันมีเหมือนกันหมดอะค่ะ แต่แบบว่าเนาะ มันมีเหตุผลนะคะ ทุกอย่างมันมีเหตุผล คนเราเนาะ ไม่รู้นะคิดไม่เหมือนกันแต่สำหรับแอดย่าพ่อแม่นะคะแอดย่าไว้เหนือหัวนะคะ ต่อพ่อแม่จะเป็นยังไงถามว่าแอดย่าวันนี้แอดย่าเสียใจนะคะ ที่แอดย่าเสียพ่อไป ตอนแอดย่ายังอยู่ตอนพ่อยังอยู่แอดย่าไม่ชอบเรื่องพ่อเจ้าชู้นะคะ นี่แหละ แอดย่าก็แบบ มันแอดย่าโตมาแม่ก็เล่าให้ย่าฟังเรื่องพ่อนะคะแอดย่าก็เหมือนตำหนิพ่อในใจอะ วันนี้แอดย่าสำนึกเลยแอดย่าอยากได้พ่อกลับมาแอดย่าตอนพ่อป่วยแอดย่าก็สำนึกเลยนะย่ากราบเท้าพ่อนะคะก่อนพ่อจากแอดย่าไปนะ แอดย่าก็สำนึกแล้วนะว่าแอดย่าทำผิดกับพ่อ จริงๆ แอดย่าพูดกับพ่อที่เรื่องพ่อที่ไรน้ำตาย่าจะไหลนะคะ แอดย่าดีใจทุกคนที่ยังมีพ่อแล้วก็มีแม่แอดย่ายังเหลือแม่นะคะแอดย่ายังเหลือแม่ แอดย่ายังเหลือแม่ทุกวันนี้แอดย่ากินอะไรแอดย่าคิดถึงแม่ แอดย่าไปทำกับข้าวบ้านลูก ลูกก็นะคะลูกแอดย่านะแม่เอาไปให้หมอนด้วยนะคะ ก็ ทุกวันนะ ที่แม่ชอบกินอะไรอ่ะเราก็คิดถึงแม่เหมือนลูกนะคะวันนั้น12 สิงหาแอดย่าไม่อยู่บ้านลูกคิดว่าแม่อยู่บ้านใช่ไหมเขาซื้อกุ้งซื้อปลากุ้งสดซื้อปลาหมึกซื้อหอยซื้อปูมาเยอะเลยเขาสั่งมาจากทะเลนะคะ เพราะแม่เขาชอบอาหารทะเลแอดย่าอ้วนแอดย่าชอบกินอาหารทะเลนะคะ ไม่ว่าทะเลแห้งทะเลสดนะคะ ทีนี้ เราก็นะคะแอดย่าก็ดีใจวันนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้ต้องการอะไรจากลูกนะคะแค่เห็นลูกมีความสุขประสบผลสำเร็จในชีวิตอะความสุขล้นเหลือนะคะไม่มีพ่อคนไหนแม่คนไหนเมื่อคืนนะคะพ่อก๊อฟร้องเพลงก็เหมือนย่าพูดอะตอนที่5 ปีอะที่เราเห็นตัวน้อยนะคะก็เหมือนย่าพูดออกรายการด้วยพ่อเขาจะเล่นกีตาร์แล้วลูกก็ชอบอะ เหมือนเมื่อคืนที่มีคลิปแอดย่านะคะพ่อก๊อฟนะคะเสื้อก็ไม่ใส่นะคะดีดกีตาร์นะคะดีดกีตาร์ และลูกนะคะก็มันเป็นอะไรนะคะ เงินทองเป็นของนอกกายค่ะคุณ FC จริงๆนะเมื่อก่อนแอดย่าลำบากแต่แอดย่าไม่เคย worry เรื่องเงินทองนะ แอดย่าไม่มีเงินแอดย่าก็มีความสุขกับครอบครัวนะ ก็เหมือนย่านีนี่แหละนะคะ ไม่เคยได้เดือดร้อนว่า คืออยู่แบบพอเพียงอะค่ะ แอดย่าว่าพอแอดย่ามีเงินนะคะเริ่มมีเงินเริ่มแบบ เหมือนเรานะคะมีเงินมีฐานะมีบ้านนะคะเป็นของตัวเองมีรถเป็นของตัวเอง นะคะมีเงินเก็บไม่มีหนี้มีสินมีที่ดินมีไร่มีนาเพราะชีวิตแอดย่าเริ่มจากศูนย์นะคะไม่มีอะไรเลยทำไมแอดย่าถึงบอกความจนมันน่ากลัวนะคะ จริงๆความจนมันน่ากลัววันนี้ลูกแอดย่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะมีรายได้เดือนหลายแต่เขาก็มีรายจ่ายเนาะเหมือนกับบิ๊กซีนะคะทำนะคะคลินิกที่บิ๊กซี เราทำเองนะเป็นบิ๊กซีนะ3 ล้านนะคะ ทำคลินิกนะเราทำเองนะคะ ทุกวันนี้ค่าเช่าเดือน 150,000บิ๊กซีนะคะ ส่วนตัวผมสงสารพ่อและแม่น้องและตัวน้องผมไม่อยากให้มีคนมาปานดราม่าเลยครับ FC น้องต้นข้าวอายุกันก็เยอะแล้วนะคะหัวอกพ่อแม่ใช่ค่ะพี่ลม ช่างหัวเขา เขาไม่เจอกับตัวเขาเองเขาไม่รู้ ไอ้พวกที่ดราม่านะคะเรื่องพ่อแม่เขาไม่เจอกับตัวเขาเองเขาไม่รู้ค่ะพี่ลม ถ้า